สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องละออชีวิตบ้านๆเหมือนเดิม คือเก่าคือเดิมพี่น้อง เพิ่มเติมคือ สีเอ็ดแกงป่านี่ แกงปลากดปลากดกับปลานางปลาเนื้ออ่อนพี่น้องนี่ สิแกง สิแกงเสื้อหน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองนะพี่น้อง นี่แล้วก็สิตำพริกนี่ พริกกับ พริกกับตะไคร้นี่ซอยเสือกันแล้วนี่เดี๋ยวสิตำ อันนี้ก็น้ำเราก็ตั้งหม้อไว้ให้มันร้อน ถ้ามันร้อนแล้วเราค่อยเอาปลาลงไป โอ้ยแกงหน่อไม้ดองต้องเสือหน่อไม้ดองก่อนเนาะพี่น้อง อ่าสิพาตำพริกได้บัดนี้ ตำพริกก่อนตำพริกก่อน ตำพริกกับตะไคร้ ใส่ตะไคร้เยอะๆมันจะได้หอมๆ ใส่ตะไคร้เยอะๆจะได้หอมๆ ใส่หน่อไม้ดองเสร็จแล้วเราก็จะใส่ปลาลงไป นี่ใส่ปลาลงไปเนาะ นี่พี่น้อง แกงปลาใส่หน่อไม้ดอง เราก็สิปิดฝาหม้อไว้ก่อน แกงหน่อไม้ดองนะเฮาเฮาเสิร์ฟผงนัวอย่างเดียวได้พี่น้องเพราะว่าหน่อไม้ส้มมัน มัน มันแซ่บอยู่แล้วนะ เฮาก็สิเสิร์ฟผงนัวอย่างเดียวแล้วก็ รอมันสุกก็จังซีมเบิ่งคันมันมีอันนี้ก็พอ เสิร์ฟน้ำปลาจักหน่อยกับผักอีตู่แล้วก็คือ จบจ้ะ สุกแล้วจ้ะเติมน้ำปลาไปนิดนึง ใส่ผักอีตู่ลงไปแล้ว นี่ ใส่ผักอีตู่ลงไปแล้วเด้อนี่ นี่ นี่ แกงปลากดใส่หน่อไม้ดอง นี่หัวปลา เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง มากินด้วยกันเด้อ คลิปนี้ก็ ไม่เพียงแค่นี้ ฝากติดตามคลิปต่อไปเด้อขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ